Mission success. Okay, let's go.
ร้อย มันไม่ลงบันไดกลางเฮ้ยบายหน่อย
ยิงกันไปก่อนเลยเดี๋ยวลอยหลังเอง
อ๋อบันไดกลางลง แล้วก็ทางสี ตัว
เฮ้ยเข้าลกหนึ่ง
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไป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 ไม่ต้องมา
เข้าเอเข้าเอ
ทางสีหนึ่งเข้าเอหนึ่งเข้าเอหนึ่ง
ขึ้นบ้านมาแล้ว
บ้านเราบ้านเรา
ขึ้นบ้านมาได้
หน้าบ้านเรา
เอเอ
หน้าบ้านเราพี่ เข้าเอไปแล้ว
Double.
นั่นไอ้ทางปี
โอ้ยเฮ้ย เยอะชิบหายเลย
ไม่มีคนวายสัตว์ มันที่หาย
ไปเล่นยังไงให้ดูเยอะวะเนี่ย
เออกูว่าอะไรทำไมเล่น
คนมันก็น้อยกว่าเรานะ
เออ เฮียกูยิง
เป็นขยะ
หายตัวแล้วอะเต็มอกเลยอะเป็นชุดเลยอะ
บันไดกลางลงเอ
Headshot.
ตายหนึ่ง ผมเลยหนึ่งบันไดกลาง
เฮ้ยแมว
บันไดกลาง หมดหมด
กิดกิดกิดหลังกิด
โอ้โหไอ้เหี้ยดักเลยครับ อยู่บ้านอยู่บ้านตอนนี้อยู่บ้าน
แตกแล้วแตกแล้ว บ้านมันบ้านมันบ้านมันบันไดเลื่อน
กล่องบ้านมันอะ
บนบ้านเลยบนบ้านเลย เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ไปไปเจ็บหนัก สองตัวนี่หว่าเอ้ยตัวเดียวเลือดเหลือห้าสิบบาท เลือดเหลือยี่สิบเลือดเหลือยี่สิบ
ลงไปทางลงไปทางบีแล้ว
ยี่สิบยี่สิบ
Double kill.
อ๋อ
ไม่เป็นไรถ้าถ้ามันเข้าท่อผมดักผมดักท่ออยู่
คือไอ้ไก่เมื่อกี้ขึ้นไปก็ไอ้นี่ขึ้นมาไม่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 บอกเลยเบอร์สี่นะ เบอร์สี่ไม่บอก
เอาพี่
ขึ้นไปไม่บอกเมื่อกี้พี่นึกว่าแกล็อก
มาไง
เฮ้ยเข้าเอเข้าเอเข้าบีเข้าบีเข้าบีรถบีรถบีตัวนึง
โอ้บียิงไม่โดนเลยวะ
ท่อมาท่อมาท่อบีมาท่อบีมาท่อบีมา
ไปแล้วไปแล้วไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว
บีวางแล้วนะ ตัวตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยไดเลื่อนตัวแถวไดเลื่อนหนึ่ง วิ่งอ่านได้ไหมกิดกิดเร็วเร็วกิดเร็ว
ไปได้เรื่องพี่ขวาขวาขวา
สวยสวย
ขวา
วิ่งคู่กันดีๆนะ
บ้านมัน
Bomb has been planted.
เอเอเอ
วางบีวางเอวางเอ
เอเอ
เ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งระวังรถไฟนะ
รีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวรถไฟจะไม่มา เวลารีบตั้งทันด้วยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
บ้านมันตัวบ้านมันตัว
ไอการวิ่งเร็ว
บ้านมันตัวนะ
รถไฟจะมารถไฟรางบีนะ
เอาได้คือกู้ เอาได้กู้เลย
ไม่อย่างที่ที่ที่วางอ่ะไม่ก็เคาน์เตอร์ ไม่ใช่เคาน์เตอร์
กูเรียกนี่เลือดเต็มเลือดเลือดเต็มกู
อยู่ไหนวะ
กูกูเรียกถือปืนถือปืนยิงดิยิงดิ
มอบตรงนั้นอะ
อยู่ข้างบน
Okay, let's go.
เดี๋ยว
ตึงเฉย
ไอ้เหี้ยเล่นไหนดีวะ ตึงเฉยไอ้เหี้ย
เฉย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายอ่ะ
ทั้งซีทั้งซีทั้งซีสองตัว
ทางสี่เข้ามืดบีนะ
ตายตายตาย
เฮ้ยโอ้บ้านมามามาบ้านมาบ้านเรามาบ้านเราบ้านเราบ้านเรากำลังจะลงเอนะ บ้านเรากำลังจะลงเอนะ
ตาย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 ตัวหนึ่ง กลับมานี่ที่วางเอที่วางเอ ที่วางเอที่วางเอ
ที่วางเอเจ็บหนักที่วางเอเจ็บหนัก เลือดเหลือเลือดเหลือสองอ่ะ
ดูด้านนั้นไว้กูดูด้านหลังให้
ที่วางเอเลือดเหลือสองอ่ะ ที่วางเอที่วางเอพี่
Bomb has been planted.
สองตัวสองตัว
อันนี้เลือดเจ็บนะ
เก็บตัวด้วยกัน
โอเคเลือด
แกเลยแกเลยแกเลย
เหลือสองเหลือสอง
เลือดน้อยแล้วไปเลยเลือดเอ
Headshot.
เออ
สวย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
Bomb defused.